สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้เอจะชวนเพื่อนๆทำเมนูแป้งทอดนะคะ เป็นอาหารเช้าซึ่งทำได้ง่ายๆค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่รู้ชื่อของเขานะคะ ว่าจริงๆเขาเรียกว่าอะไรไปเจอสูตรมาจากในหนังสือค่ะ ก็วิธีการทำไม่ยุ่งยากแล้วก็น่าทานแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะวิธีการทำนะคะ เริ่มต้นเรานำไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ ใส่ลงในชามผสมของเราเลยค่ะ ตีไข่ไก่ให้แตกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยนมสดรสจืด สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ อันนี้ใช้นมโรงเรียนก็ได้ค่ะ หนึ่งกล่องพอดีค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราเติมน้ำเปล่าลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ แล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ หลังจากนั้นเราเติมน้ำมันดอกทานตะวัน สองช้อนโต๊ะค่ะ จะเป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่าก็ได้ค่ะ ไม่มีจริงๆน้ำมันถั่วเหลืองก็ใช้ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะคะ หนึ่งถ้วยครึ่งค่ะ อัตราส่วนวันนี้ไม่มีการชั่งนะคะ เป็นสูตรอาหารเช้าซึ่งเราทำได้ง่ายๆค่ะ เราใช้วิธีการตวงด้วยถ้วยตวงแล้วก็ช้อนเอาเนาะ ค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ คนให้แป้งเขาละลายนะคะ ค่ะ หลังจากที่เขาเข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมากรองค่ะ ค่ะ เราก็ใช้กระชอนแบบนี้นะคะ กรองค่ะ กรองให้เอ่อแป้งเขาเนียนขึ้นนะคะ เราก็เอาเศษแป้งที่ยังไม่ละลายอะค่ะ ออกมาเนาะ ค่ะ เราก็จะได้แป้งเนียนๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ผักชีลาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ไม่มีผักชีลาวหรือใครไม่ชอบกินผักชีลาวสามารถใส่พาสลีย์ก็ได้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเรานำกระทะตั้งไฟค่ะ แล้วก็ทาด้วยน้ำมันนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกทานตะวันได้หมดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งไฟกลางนะคะ แล้วก็ตักแป้งที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไปค่ะ กระทะวันนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าเดิมเลยค่ะ เป็นกระทะของโคเลคิงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่ต้องการความลื่นหรือว่าความไวในการทำอาหารอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้กระทะของโคเลคิงใบนี้นะคะ เพราะว่าเขากระจายความร้อนได้ดีค่ะ แล้วก็กระทะเขาลื่นมาก เพื่อนๆถ้าสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เป็นเพจของโคเลคิงก็ลองเข้าไปดูกันนะคะ ค่ะ เราก็คอยหมั่นกลับหมั่นพลิกดูนะคะ คอยดูว่าเอออีกด้านหนึ่งเขาสุกหรือยังเนาะ อันนี้เขาก็ยัง ยังไม่ค่อยเหลืองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ใช้ไฟปานกลางค่อนอ่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเอ่อตัวกระทะเนี่ยเขาแห้งเกินไปเนาะ หรือว่าตัวแป้งของเราแห้งเกินไปเนี่ยสามารถทาน้ำมันได้นะคะ ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็เหลืองสวยแล้วค่ะตามภาพเลย ค่ะ ไฟก็อย่าแรงเกินไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะไหม้แล้วก็จะไม่สวยเนาะ ค่ะ เราก็คอยเอ่อพลิกเขาดูค่ะว่าเขา เขาใช้ได้หรือยัง ถ้าใช้ได้แล้วเราก็กลับได้เลยค่ะ กลับด้านได้เลย อันนี้เราก็กลับด้านแล้วนะคะ หลังจากนั้นเอ๋จะใช้น้ำมันทานิดนึงค่ะ ทาน้ำมันเพื่อที่ว่าไม่ให้เขาแห้งเกินไปนะคะ ทาได้ทั้งกระทะแล้วก็ตัวแป้งของเราเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานกันค่ะ ค่ะ ตักใส่จานแล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลย อีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เอ๋เห็นมาจากในหนังสือนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าชื่อจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนาะ มีลักษณะของตัวแป้งเนี่ยคล้ายๆกับนานเหมือนกันนะคะ แต่ว่านานเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ดูแล้วกรอบแข็งกว่านี้เนาะ แล้วก็คล้ายๆกับพิต้าเหมือนกัน พิต้าเขาก็จะดูกรอบแข็งกว่านี้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเนื้อแป้งเนี่ยนุ่มมากๆเลย ค่ะ จริงๆแล้วคือเอกก็ไม่รู้นะคะว่าเมนูนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ชื่อเขาจริงๆชื่อว่าอะไรนะคะ ก็คือลักษณะเขาคล้ายๆกับนานเหมือนกันนะคะ แต่ว่านานเนี่ยเขาจะแข็งกว่านี้เนาะ แล้วก็ดูแป้งเขาจะกรอบกว่านี้ แต่อันนี้เนี่ยคือแป้งเขาซอฟต์แล้วก็นุ่มมากๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบชื่อของเขานะคะ หรือว่ารู้ว่าเป็นเอ่ออาหารของประเทศอะไรเนี่ยรบกวนมาพิมพ์บอกที่คอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยนะคะ เอ๋จะได้รู้ด้วยเนาะ ค่ะ เราก็ทอดจนเขาเหลืองเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ เพื่อนๆที่แนะนำให้ลองทำทานดูเนาะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ กินเป็นอาหารเช้าก็ได้ หรือว่ากินเป็นอาหารว่างก็ได้จริงๆ แล้วคือสำหรับคนไทยเราอะ เมนูแบบนี้กินเป็นของทานเล่นก็ได้นะคะ ก็ตัวแป้งนิ่มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเราจะลองพับให้ดูนะคะ อันนี้ก็ทอดเสร็จสุกหมดแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็พับให้ดูจะให้ดูความนุ่มของเขานะคะ ค่ะ เขา เขาก็จะนุ่มมากๆเลยค่ะ ก็ยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ รู้สึกว่าถ้ากินกับพวกแกงกะหรี่หรือว่าแกงมัสมั่นเนี่ยจะยิ่งอร่อยเนาะ หรือว่ากินเล่นๆเปล่าๆก็ได้ค่ะ เขามีรสชาติหวานนิดๆนะคะ แล้วก็เค็มหน่อยๆนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองปรับรสชาติดูนะคะ มีความนุ่มมากๆเลยแป้งชนิดนี้ ค่ะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ